อันนี้คือจุดที่สัญญาณไฟหล่นลงมา
ใช่ครับ
โชคดีนะว่ารถไม่เยอะเนาะ
รถไม่เยอะครับ
ไม่มีใครเป็นอันตราย
ใช่ครับ
เหตุการณ์ สัญญาณไฟแดงหล่นพี่เป็นผู้โพสต์
ครับ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
คือ ไฟแดง ในรันเนี่ยมันมันก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ ก็คงจะขาดการบำรุงรักษาแล้วทีเนี้ย มันคงจะผุ อ่าแล้วทีนี้ มันหล่น มันอยู่ดีมันก็หล่นลงมาเลย คือที่เห็นเนี่ยคือมันก่อนที่มันมันมันก็ตั้งตรงแล้วมันเอียงแล้วมันก็หล่นลงมา
ค่อยๆร่วงเหรอคะหรือมันร่วงลงเลย
ไม่มันปิดมันปิดก่อนแล้วมันก็หล่น อ่าคือไฟแดงมันมันจะต้องตรงตรงนี้ครับแล้วมันบิดแล้วก็มันก็ร่วงทีเนี้ย มันมีรถพ่วงอยู่คันหนึ่งอ่ะมันจอดแต่ทีเนี้ยรถพ่วงคันนั้นอ่ะเขาจะเลี้ยวขวา มันก็เลยไม่ตรงกับตำแหน่ง
เลยเลยไม่โดนรถไฟใช่ไหม
ตำแหน่ง ใช่ครับเพราะว่า เขาเลี้ยวขวาเขาเลยมามาชิดตรงกลางๆหน่อยเพราะว่านี้ไฟแดงมันจะอยู่ประมาณกลางๆพอดีเลยถ้าสมมุติว่ารถที่จะไปแล้วถ้ารถพ่วงคันนั้นจะไปตรงอ่ะมีสิทธิ์
แต่ถ้าปกติแล้วก็จะมีมอไซค์มาจอด รอไฟแดงกันปกติเยอะๆใช่ไหมคะวันนั้นก็ถือว่าโชคดีที่ไม่มีมอไซค์มา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
มอไซค์นี่ก็น่าจะเจ็บเจ็บเยอะอยู่นะคะถ้ามอไซค์จอดเนี่ย
ไม่ถึงตายอะ อารันน่ะในตัวตลาดมันเป็นพื้นที่ต่ำทีนี้น้ำท่วมแทบจะเป็นปีเว้นปีเงี้ยพวกอุปกรณ์ที่มันเป็นเหล็กเนี่ยมันอาจจะเป็นสนิมได้แล้วไฟแดงในอารันเนี่ยใช้การมานานแล้วเกินสิบปีขึ้นไปแน่นอนยังไงก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยดูแลหน่อยเพราะจริงๆเนี่ยถ้าเรายังดูถ้าเราไปถ่ายใกล้ๆจริงๆเนี่ยมันมันก็ผุทุกอันนะไม่ใช่ว่าไม่ผุ
อืม
บางอันผุแล้วก็เขาดามเหล็กไว้ อย่างอันนี้คงมาผุช้าหน่อยก็เลยไม่ได้ดามเหล็กถ้าไปดูอันเก่าๆอย่างเงี้ยอย่างไฟแดงอันนั้นน่ะเขาก็มีเหล็กสองอันประกบนี้แล้วขันน็อตบนล่าง
สาเหตุเนื่องจากที่สัญญาณไฟแดงร่วงมานะครับ เนื่องจากพลาสติกนะครับ ที่ทำมาจากที่ห่อหุ้มตัวไฟแดงเนี่ยเกิดการเสื่อมสภาพนะครับ แล้วประกอบกับ วันที่ก่อนไฟแดงจะร่วงมีพายุลมพัดรุนแรงจึงทำให้ตัวพลาสติกเนี่ยมันหลุดออกมาจากโครงครับ มันหลุดออกมาจากโครง
ก็
ทางเทศบาลก็ได้มาทำการตรวจสอบทุกสัปดาห์อยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยครับ ไม่สามารถเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันจะ เสื่อมเมื่อไหร่ แต่ก็ได้มาตรวจสอบทุกสัปดาห์นะครับ ต่อไปนะครับ ท่านนายกวัชรินทร์นะครับ ได้มีการ จะทำไฟแดงใหม่ ได้นำเข้าแผนแล้วทั้งหมดสี่จุดครับ เป็นไฟแดงใหม่ทั้งหมดครับ และไฟแดงนี้เนื่องจากใช้งานมาแล้ว ประมาณ ยี่สิบ กว่าปี จึงทำให้มันเสื่อมสภาพครับ ครับ